จุดนี้นะครับคือจุดที่ออกจาก โค้งหมายเลข3นะครับดูว่าเป็นยังไงนะครับต่อไป โค้งที่ออกจากโค้งหมายเลข3นะครับ มีแค่นี้นะครับก็เป็นแค่รูปเลข3นะครับแต่ก็ ไม่ได้ชันไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ นี่เลย อันนี้เรามาวันผิดนะครับมาวันเสาร์คนเยอะมากกว่าจะถ่าย รูปที่มุมที่ต้องการได้นะครับสรุปแล้วก็คือถ่ายไม่ได้ด้วยแหละมุมที่ต้องการนะครับคนเยอะเกินนะครับเยอะมาก อันนี้หลังจากออกจากถนนหมายเลข3มานะครับ สายมือนี้ก็คือเป็น ดอยภูคานะครับฝั่งนี้จะเขียวขจีอยู่นะครับ หน้าก็ไปทางบ่อเกลือนะครับ แต่ถ้าดอยภูคาถ้าขึ้นจากฝั่งอำเภอปัวเนี่ยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับทางชันแล้วก็วิวสวยนะครับ แต่ถ้ามาจากทางสันติสุขนี้ธรรมดามากเลยนะครับไม่ได้ชันอะไรนะครับวิวก็ ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่ามีโค้งเลข3เฉยๆนะครับ ดูไปข้างหน้านะครับเป็นยังไง ฝั่งนี้ยังเขียวอยู่นะครับ ฝั่งตรงข้ามดอยภูคาไปทางขวามือไปก็จะเป็นประเทศลาวแล้วนะครับ นี่ทางลงถ้าเจอเขียวๆแบบนี้ก็สวยนะครับ ไม่เหมือนก่อนหน้านี้นะครับฝั่งชาวบ้าน พื้นที่ทำกินก็ ไร่ข้าวโพดเป็นเขาหัวโล้นนะครับแต่ทางนี้เป็นดอยภูคาเป็นอุทยานแล้วนะครับก็เลย เขียวสดชื่นหน่อยครับวิวก็ถนนก็สวยนะครับ วิวก็ดีนะครับ เหมาะแก่การขับรถเล่นนะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงแนะนำขึ้นฝั่งอำเภอปัวดอยภูคาดีกว่านะครับทางนั้นวิวสวยแล้วก็ ทางชันนะครับขับมันนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับขับมันทางนี้ขับไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ค่อยชันนะมันธรรมดาเกินไปนะ ดูทางโค้งนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็คงจะหยุดถ่ายแล้วนะเพราะว่า กลัว memory เต็มแน่นอนนะครับ ถนนนี้ทำใหม่นะครับยังไม่ได้ตีเส้นนะครับ ดูยากนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นถนนเลาะดอยภูคาไปข้างๆนี่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโค้ง เลข0นะครับตัวนี้โค้งตัวยูโค้งเลข3แล้วต่อไปก็จะเป็นโค้งเลข0นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผ่านโค้งหน้าไปนะครับ คงหยุดถ่ายแล้ว สิ้นสุดเขตก่อสร้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นทางลงเขา แต่ก็ไม่ได้ชันมากนะครับ ธรรมดาใครก็ขับได้นะครับถนนเส้นนี้ แต่ถ้าทางดอยภูคานะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์แล้วก็รถไม่พร้อมก็ไม่แนะนำให้ขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตรงนั้นชันนะครับภูทับเบิกนี้ถือว่าธรรมดานะครับถ้าเทียบกับ ขึ้นฝั่งดอยภูคาตรงนี้ทางลงไปนะครับ นั่นนะครับดอยภูคาถ้าจะขึ้นจากฝั่งนู้นนะครับ อันนี้มองไปเห็นดอกสีชมพูส้มๆสีชมพูนั่นนะครับ น่าจะเป็นดอก นางพญาเสือโคร่งนะครับ เริ่มบานแล้วช่วงนี้นะครับ ซากุระเมืองไทยนะครับ ตัวนี้ขับไปนะนั่นนะครับ ดอกสีชมพูข้างหน้านั่นนะครับเดี๋ยวพอลงโค้งนี้พ้นก็คงหยุดถ่ายแล้วนะครับ อันนี้เพราะว่าอันตรายหน่อยนะครับ ขับข้างมือข้างหนึ่งถ่ายมือข้างหนึ่ง จับพวงมาลัยนะครับ ไม่แนะนำให้เลียนแบบนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เสี่ยงพอสมควรนะครับ แต่ก็ เป็น ประสบการณ์นะครับ ทักษะที่ขับบนเขามานานแล้วนะครับ แล้วก็สภาพรถก็พร้อมนะครับ แรงม้าสูงนะครับ ก็เลย ขับง่ายนะครับ ระบบเบรกก็สำคัญนะครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรกลัวมากนะครับ เพราะว่าทางมันไม่ได้ชันมากนะครับ ธรรมดาดูวิวข้างทางนะครับดูโค้งนี้นะครับ ที่อาจจะไม่เห็นมุมนี้นะครับ หักโค้งลงเขานะครับ หมดเขานี้ก็น่าจะถึงพื้นข้างล่างแล้วนะครับ พื้นราบข้างล่าง ดูนะครับ โค้งเยอะหน่อยนะครับ อันนี้อ้าวไปต่อนะครับ โค้งก็จริงแต่จริงก็มันไม่ได้ชันนะครับ มัน ธรรมดานะครับ ก็ เส้นนี้สมรรถนะรถก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ธรรมดาได้เลย นะครับแต่ถ้าขึ้นทางฝั่งดอยภูคาขึ้นมาที่บ่อเกลือนั้นนะครับ รถต้องสภาพดีนะครับ ถ้าสภาพไม่ดีนี่ไม่ไหวนะครับ ทางชันมาก แต่ถ้าทางสันติสุขมาบ่อเกลือนี้ก็ทางธรรมดานะไม่ชันนะครับ เป็นลงเขาธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ ถึงจะไม่ชันก็อย่าประมาทนะครับ ก็ขอหยุดถ่ายไว้เพียงเท่านี้ครับ รอชมคลิปต่อไป